มาเด้อจ้าซอยจุโพไซร้อยเอ็ด มากินหยังไก่แท้ นี่ซอยจุซอยจุอันนี้ลาบเหนือ ใส่หมกบักแขวน เออมาสีแดงดีดี เดี๋ยวสิลองชิมมึงอันนี้ก้อยบักนาวพี่น้องโอ้หลายอย่างลาบปูค่ะลาบปู ลาบปูค่ะลาบปูคุ้มอยู่ค่ะนั่งเครื่องมาไก่
นี่ลาบปูความเลยพี่
ขอบคุณให้พี่น้องโพไส้หลายๆด้วยค่ะให้กับข้าวสู้กิน
ปานเอาบุญยังไง
ปานเอาบุญ เออเอายายน้อยมาถืออยู่ข้างล่าง พอดีมาบ้านพี่เจี๊ยบ มาหยังก็ยาย ไม่ได้มาหยัง มาเบิ่งเฮียนนั่นมาเบิ่งเฮียนยายน้อย เออ มากินเติมพลังก่อนพี่น้องจังค่อยไปบ้านพี่เจี๊ยบค่ะ มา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 
อันสิขออนุญาตเอาอัน อันนี้ด้วยค่ะ
เอาแก้ว
ผักแพรวห่อ
แพลวนะ
เฮ็ดคือจังอันอินฟลูเอนเซอร์เขาอันนี้เนี่ยเปียง
เออ
ลองเบิ่งมันสิแซ่บคือเขาบ่พี่น้องเอ้ยนี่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 
เออเฮ็ดเฮ็ด
นี่ไหมนี่ไหม
โอ
นี่ไหม้
เอออ่ะอ่ะ
โอ้เอาพันทั้งสี่ไหม คือบ่เนี่ยแล้วก็จุ่มเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย อื
เป็นไหนคะ
ม
โอ้ยกับเขาว
อยากกินตั้งแต่อยู่อเมริกาพุ่นน่ะซอยจุ
แล้วข่อยผู้หายข่อยก็บ่กินเด้อ
อืมขมอำลำอีหลี สุดยอด